สวัสดีครับ แนะนำการใช้งาน เบื้องต้นนะครับคร่าวๆ Canon canonetdete E นะครับ มาดูฟังก์ชันนะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวรับแสงนะครับ วัดแสง วงแหวน ตัวนี้คือโฟกัสนะครับ โฟกัสภาพแบบ Lens Finder นะครับ ภาพซ้อน นะครับ ไม่แน่ใจจะถ่ายเห็นหรือเปล่านะครับ พอได้อยู่นะครับ อุ้ย สักครู่นะครับ พอดีผมค้างมือถือ ไว้บนคานไม่ได้ใส่ขานะครับ พอมันจะมองลำบากหน่อย เดี๋ยวลองปิดไฟนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วน่าจะไปดู คลิปที่มันชัดกว่านี้นะครับ ก็คือมันจะมีตัวอย่างของเขาอยู่นะครับ ก็โฟกัสแบบภาพ lens finder นะครับสำหรับมือใหม่ ก็ต้องไปดูเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าส่วนมาก อาจจะเป็นท่านที่รู้อยู่แล้วว่า lens finder คือภาพซ้อนประเภทไหนนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็คือปรับค่า ISO นะครับ ก็หมุนเลยนะครับ ต่ำสุดที่ 25 นะครับ สูงสุดที่ 400 นะครับ ก็ตั้งตามฟิล์มที่เลือกใช้นะครับ นี่ฟิล์มตัวนี้ 100 ก็ตั้งที่ 100 นะครับ อันนี้ 200 ก็ตั้งที่ 200 อันนี้วงแหวนด้านในสุดนะครับ ก็เป็น G number อันนี้จะเป็นแฟลชนะครับ เป็นควบคุมแฟลช ให้เราตั้งเป็นออโต้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็คือ เปิดใช้น่าจะสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ถ้าจะปรับ <coughs> Year P ก็ทุกอย่างที่จะปรับ 3 จุดนี้ก็คือกดลากตัวนี้ลงนะครับ แล้วก็หมุน ปี 77 ปีสูงสุดที่ ปี 73 นะครับ ต่ำสุด ที่ปี 73 แล้วก็ปี 91 91 92 แล้วก็0นะครับ โอ้ขออภัยครับ คือมันเริ่มที่0 2 3 4 5 ปีนะครับ ปีอยู่ มันมีถึง5 7 8 คือปีที่ มันมีเลข8เฉยๆนะครับ ก็เลข8แล้วก็ว่างเปล่าแล้วก็70ต่ำสุดที่74 76มาถึง80 83 85 86 89 91 91นะครับ92สูงสุดที่ปี92นะครับเดือนก็จะครบ ทวนเดือน วันก็จะ วันครบไหม เนี่ยครบนะครับ ก็ตั้งประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ แฟลชนะครับ ต่อประเภทแฟลชสายก็จะเสียบ รูนี้นะครับแต่จริงๆแล้วแฟลชที่ของเขาที่เขาใช้ก็คือ ก็จะมี แฟลชที่มี ไอตัวนี้นะครับ นี่ครับคือเขารับอยู่2เขี้ยว ก็ เขี้ยวกลางนะครับแล้วก็เขี้ยวฝั่งนี้จริงๆแล้วคือ ถ้ามีเป็นแฟลชที่มีเขี้ยวเดียวก็จะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ สักครู่นะครับผมหาแฟลช อีกชิ้นอยู่ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน นี่ครับถ้าบางอันจะมีแค่เดียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะใส่สายได้ด้วยนะครับ สายแบบตัวนี้เลยนะครับ แฟลชพวกนี้คือต้องใช้ Panasonic ดีๆนะครับ ซื้อตามร้านสะดวกซื้อนะครับ ถ้าซื้อก้อน5บาท10บาทนี่หรือว่าร้านทุกอย่าง20มันจะหมดเร็วนะครับ ยิงได้ 2-3 ทีก็หมด แฟลช ถ้ามันติดมันจะดัง นะครับ ลองสังเกตดู นี่ครับ นี่คือเสียงที่มันติด ถ้าเราจะรู้ว่าแฟลชตัวนั้นใช้ได้ไหม เราก็ต้องลองใส่ถ่านแล้วก็ฟังเสียงดูนะครับ ระบบสั่นสะเทือนนะครับ ไม่ดังนะครับ ไม่ชาร์จแปลว่าตัวแคนนอนนี้น่าเสีย ตัวนี้ ลองเสียบสายดูนะครับ ยังไม่ติด ไม่ได้ยินเสียงโหลดแล้วนะครับ โหลดอยู่ ทีนี้ ด้านหลัง นี่ช่องใส่ถ่านนะครับ ช่องใส่ถ่านคือใช้ถ่าน LR44 นะครับ 2 ก้อนนะครับ 2 ก้อนก็ใช้อลูมิเนียมฟอยล์4 ก้อนก็ เรียงใส่กันนะครับ เรียงแบบนี้นะครับ คือถ้าไม่มีถ่านหรือว่าใส่ถ่านไม่ติด จะขึ้นฟิล์มแล้วก็ลั่นชัตเตอร์ไม่ได้นะครับ ก็เรียง2ก้อนอย่างนี้นะครับขั้วบวก ที่มีตัวหนังสือนะครับอยู่ด้านล่าง ถ้าหันกล้องไปในฝั่งนี้นะครับ แล้วก็นี่ขั้วลบ เราก็จะทำการกดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งหรือขึ้นฟิล์ม ปั๊บกดลงครึ่งหนึ่งมันจะนี่คือเช็คแบตนะครับ ถ้ากดไปเลย มันก็จะถ่าย แฟลชไม่ติด ไม่รู้ว่าเป็นที่กล้องหรือเป็นที่อะไรนะครับ เป็น ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ช่างแฟลชก่อนนะครับ <coughs> วิธีใส่ฟิล์มก็ใส่ทั่วไปนะครับ 9 นาทีแล้ว ก็จะยิงทิ้งก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนมา นะครับกดลงก็จะมี มาดู การทำงานของเขานะครับในสภาพแสงแบบนี้ครับคือ auto ทั้งรูรับแสงทั้ง speed shutter นะครับ ประมาณนี้ครับรูรับแสงแคบแล้วก็ speed shutter เร็วนะครับ ดูในกรณีที่ มืดๆนะครับ อันนี้ก็ปิดแสงก็คือมันจะ ไม่สภาพแสงก็คือจะมืดๆนะครับ ดูการทำงานของเขา จะเปิดรูปแสงที่กว้างแล้วก็ speed shutter ต่ำ ก็ว่า speed shutter ตรงนะครับตอนนี้ ถ้าประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ มาดูเรื่องแฟลช ไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ติด ลองแฟลชดู ก็แปลว่าช่างเรื่องแฟลชนะครับก็ การใช้งานกล้องเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ต่อขาตั้งกล้องนะครับถ้าถ่ายเสร็จแล้วก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ ก็ฟิล์มกลับ ครับอันนี้จะเป็นปุ่ม กันกระแทกตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นปุ่มตั้ง rangefinder ตั้งภาพซ้อนนะครับหมุนออกแล้วก็ จริงๆแล้วอันนี้ไม่ต้องทำเองนะครับเดี๋ยวเผื่อมันพังไป ก็ประมาณนี้ครับผม